สวัสดีค่ะใหม่สุค่ะ วันนี้ก็มีงานอีกแล้วนะคะทุกคน งาน <laughs> วันพักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อนนะคะ มีงาน งานของเราก็คือ เอ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้นั่งเฝ้า ตัวนี้นั่งเฝ้าแม่ทำงาน น้องควาย ควายไม่ควายแล้ว น้องควายนั่งเฝ้าแม่ งานแม่ก็คืออะไรคะทุกคน รีดผ้าให้นักเรียนอยู่อีก นักเรียนไม่ได้สนใจทำเองค่ะ นักเรียนนี่ก็คือแบบ นั่งเล่นอยู่ค่ะทุกคน ก็ต้องรีดผ้าให้ ให้นางนะคะ เพราะว่า นางขึ้นมหนึ่งแล้ว เราใส่เสื้อผ้ายักษ์ๆก็ไม่ได้แล้ว ตาสมอเทเสมอ ย้ายโรงเรียนก็ต้อง ซื้อชุดใหม่หมดเลยนะคะทุกคน นี่เราก็ซักเรียบร้อยละ น้ำยาปรับผ้านุ่มมันหอมหอม น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมมากเลย ทุกคนอันนี้คือไม่ได้เป็นนะ ที่รีดอยู่เนี่ย คือรีดมั่วๆไปเลยนะคะ เขารีดยังไงเราก็ไม่รู้หรอก ความจริงก็ทำไม่เป็นหรอก ฝึกเอา อืม เอ้ามันไปเปื้อนอะไรอ่ะ เพิ่งซักมานี่ว่า เปื้อนกันนิดนึง
ไหน
ไหน
ตรงไหน
ตรงข้างหลังนิดนึงครับ ไม่ได้เยอะครับ ตรงที่เอาบอลเอาลงไปตากแน่ๆ แล้วก็จะ น้ำยารีดผ้าก็จะหอมมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งก็ไม่ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอก แค่สองชุดเอง ความจริง มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกเนี่ย ถ้าเราถ้ารีดเป็นก็คงไม่ยากหรอก อันนี้คือรีดไม่เป็น ถ้านางขึ้นมมสองมสาม ก็ให้นางรีดเองนะคะ แม่จะไม่ทำให้แล้วนะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะลูก แม่จะให้น้องรีดเองนะคะ เอาไม่พูดเลยทุกคน เนี่ย นั่งอยู่ใกล้ๆแม่นี่เองแหละ อะไรเข้าตอง พัดลม มีลมพัดก็ต้องมีพัดลม แล้ววันนั้นเราที่เราไปซื้อที่ ที่วางที่รีดนี่นะคะทุกคน เราก็ไม่รู้เรื่อง ไปได้มาขามันไม่เท่ากัน นี่ มันก็จะอ่องแองอ่องแองอ่องแองอย่างเงี้ย มันไม่ได้แน่น ถ้าใครที่รีดผ้าเป็นนะคะทุกคนช่วยบอกหน่อย คอมเมนต์ให้หน่อย ทำไมตรงนี้มันยังไม่ได้ ไม่ได้ก็ใช้ความสามารถต่อไป ยิ่งเรียกยิ่งยับ ยับเข้าไป ยับเข้าไป ก็ได้อยู่ มันก็ได้อยู่ค่ะ ตัวหนึ่งใช้เวลาไปกี่นาทีแล้ว มันไม่ใช่อาชีพของเรา มันก็เลยทำไม่เป็น เดี๋ยวเอามือมาจิ้มใส่เตารีดนี่ป้าโทษ ร้อนทั้งวัน พัดลมนี่ก็ พัดปิวอยู่นะ โอ้ เหงื่อแตก ฮายทุกคน ตัวนึงยังไม่เสร็จเลยเหงื่อแตกแล้ว เดี๋ยวได้พักเสร็จก็อาบน้ำ ก็ไม่ให้มันยับก็พอนะ แม่บอกว่าให้น้องมอนไปกินข้าว ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ตรงนั้นก็คือน้องเล่นนะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงไหม กดเมาส์อยู่ใกล้ๆกล้องแม่ มาหันมาดีก็เอาละค่ะทุกคน ไม่ให้มันยับก็พอแล้ว แต่งตัวให้เรียบร้อย วันที่แปดวันที่แปดเปิดเทอม วันจันทร์ ก็ตรงกับวันจันทร์ วันจันทร์ที่แปด วันนี้ก็วันที่เจ็ด วันนี้ก็เปิดเทอม นักเรียนนักเรียนจะไปโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน โอเคอยู่นะ <laughs> โอเคไหมคะ ตัวหนึ่งใช้เวลาไปโอ้โหแปดนาทีแต่เก้านาทีเลย ก็กางเกงก็เป็นสีดำ สีดำเลยนะคะ คราวก่อนกางเกงจะเป็นสีน้ำตาลเดี๋ยวนี้จะเป็นเปลี่ยนเป็นสีดำ กางเกงนักเรียนนี่ไม่เคยทำเลยนะคะทุกคน ยิ่งไม่เคยรีดอยู่ด้วยนะเนี่ย ทำยังไงล่ะ เขาทำยังไงรีดอ่ะ แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ เราต้องรีดยังไง ก็ต้องรีดมั่วสิคะ ไม่เป็นก็ต้องมั่วไปก่อน ใครที่มาเห็นคลิปนี้เขาท่าจะแบบว่าอ้าว คุณแม่คุณแม่รีดไม่ถูกนะคะ คุณแม่รีดไม่เป็นนั่นเองค่ะ ต้องทำยังไง ว้าย ยากเย็นเหลือเกิน ทำยังไง ทำไมมันเป็นรอย แล้วตรงนี้มันไฟมันแรงไปป่ะ ถอนหายใจแล้วนะคะทุกคน คนมันไม่เคยทำ วันๆก็จับแต่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนไม่ได้จับผ้าแบบนี้นะคะ อ๋อมันเป็นรอยกระเป๋า ที่เขาทำมานี่เป็นยังไงเขาพับยังไง เขาต้องรีดแบบนี้หรอ เราไปเจอ กระเป๋าข้างในแล้วมันทำไมเป็นสีนี้ออกมาอ๋อมันเป็นสีผ้ามันเป็นผ้าสีดำมันก็เลยเป็นแบบนี้มั้ง ถ้าจะคิดว่าเป็นแบบนี้มั้ง เนี่ย เพราะนั้นมันเป็นสีน้ำตาลมันก็เลยไม่เป็นแบบนี้นี่นะ วันหน้านี่จะไม่รีดแล้วนะคะกางเกงมันใส่ไปเลย เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะอ้าวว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 ้าวกล้องจะตกแล้ว เราเองก็ไม่ได้เข้าไปรู้ในคลิป นะคะทุกคนว่าเขารีดผ้ายังไง เหนื่อยแล้วอ่ะมั่วไปก่อนพอแล้วนะคะทุกคน เหงื่อแตก